สำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังวางแผนตั้งครรภ์นะคะ คุณหมอแนะนำให้ตรวจสุขภาพเป็นประจำ หากมีโรคประจำตัว แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแล เพื่อวางแผนการตั้งครรภ์ค่ะ และอย่าลืมเช็คยาที่รับประทานอยู่ว่าเป็นยาที่ห้ามใช้ระหว่างการตั้งครรภ์หรือเปล่า เช่น ยารักษาระดับไขมันในเส้นเลือดกลุ่มสแตติน แนะนำงดอย่างน้อย สาม เดือนก่อนการตั้งครรภ์นะคะ หรือยารักษาสิวกลุ่มไอโซเตรติโนอิน แนะนำให้หยุดยาก่อนการตั้งครรภ์อย่างน้อย หนึ่ง เดือนค่ะ สำหรับโรคทางพันธุกรรม คุณหมอแนะนำให้คู่สมรสเข้ารับการตรวจเพื่อหาการมีพาหะของโรคทาลัสซีเมีย เพื่อหาความเสี่ยงว่าทารกจะมีโอกาสเป็นโรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงหรือเปล่า และแนะนำให้คู่สมรสเข้ารับการตรวจเพื่อหาการมีพาหะของโรคพันธุกรรมต่างๆ หรือที่เราเรียกว่า carrier screening ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคู่สมรสที่มีประวัติการแต่งงานในเครือญาตินะคะ อย่าลืมเช็คประวัติการฉีดวัคซีน รวมถึงตรวจหาภูมิต่อการติดเชื้อต่างๆ เช่นโรคหัดเยอรมัน และไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งหากยังไม่มีภูมิคุณหมอแนะนำฉีดวัคซีนกระตุ้นค่ะ หลีกเลี่ยงและงดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมถึงการสูบบุหรี่นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และอย่าลืมรับประทานกรดโฟลิก ขนาด สี่ร้อย ไมโครกรัม อย่างน้อย หนึ่ง เดือนก่อนการตั้งครรภ์ค่ะหรือในครอบครัวที่มีประวัติทารกคนก่อน มีความผิดปกติของท่อระบบประสาท คุณหมอแนะนำให้ทานกรดโฟลิก สี่ มิลลิกรัม อย่างน้อย สาม เดือนก่อนตั้งครรภ์ค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ เป็นผลมาจากฮอร์โมนการตั้งครรภ์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงแรกคุณแม่จะมีอาการคัดตึงเต้านม เวียนศีรษะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ หรือมีอาการแพ้ท้อง หรือบางทีอาจจะมีอาการกรดไหลย้อนทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สะดวกสบายได้ค่ะ โดยขณะตั้งครรภ์คุณแม่จะพบว่ามีอาการปัสสาวะที่บ่อยมากขึ้น เนื่องจากว่าในร่างกายมีปริมาณเลือดที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ร่วมกับมดลูกจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะค่ะ นอกจากนี้อาจจะพบอาการบวมได้โดยเฉพาะมือ เท้า และข้อเท้า ซึ่งพบได้มากในไตรมาสที่สามค่ะ และเมื่อมดลูกมีขนาดที่โตขึ้นนะคะ อาจไปกดเบียดเส้นเลือดดำ ทำให้มีอาการเส้นเลือดขอดได้ค่ะ เมื่ออายุครรภ์มากขึ้นจะพบอาการท้องผูกได้มากขึ้นนะคะ แนะนำให้รับประทานผักผลไม้ และดื่มน้ำเยอะๆ วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ ขณะตั้งครรภ์คุณแม่จะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วตลอดการตั้งครรภ์จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัมค่ะ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงสรีระของกระดูกสันหลังขณะตั้งครรภ์ คุณแม่อาจมีอาการปวดหลังได้นะคะ นอกจากคุณแม่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแล้ว จะยังมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ได้ด้วยค่ะ คุณแม่อาจจะมีอาการหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะ หากคุณพ่อและครอบครัวเข้าใจ และคอยเป็นกำลังใจให้คุณแม่ จะทำให้คุณแม่ลดความกังวลและผ่านพ้นภาวะนี้ไปได้ค่ะ